เราก็มาเจอกันป่าใหม่แล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ไปจ้ายังไม่มาซ้ำตะกร้า
สามตะกะเอาผิด
ซ้ำตะกร้า
ผิดอีก
ตะกร้าเลย เห็ดอะไรคะเนี่ย
เจอกันป่าใหม่แล้วจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่จ้า
ลุยลุยลุยมา
ลุยๆไป
หลานหลาน
ไปลุยต่อสามก้าเลยนะ
ได้เลยค่ะรอบนี้ว่า
เอาเห็ดเหลืองป่านี้ทำไมไม่มีล่ะคะออกจากคันยูแฮนเนี่ยจ้านี่
พันจ้า
นี่ป่าใหม่ของเรานะจ้านี่
โนเวย์เขาเรียกเป็นซบ เดนมาร์กเขาเรียกคายุพัน
อืม
อันอะไรนะ
น้องตีก็เจอเหมือนกันนะคะ
เอ่อ เอ่ออะไรวะอะไร
เจอแล้วน้องตี มาคนละดอก อ๋อโอเคจ้ะ โหเน่าดูดิเน่าเต็มเลย นี่ เราเจอพระเอกของเรา นี่จ้ะ โอ้ลืม ขอโทษด้วยจ้ะ บางที กล้องมันก็สั่นนะคะไม่ได้ ใช้ GoPro ใช้โทรศัพท์เอาจ้ะ GoPro มันล้วนอันเนี้ย
น้องหนูว่าพี่ขวัญเอามีดไปดีกว่า เห็น ที่ไหน
นี่จ้ะ เก็บเก็บไปก่อนแล้วค่อยตัดโอ้นี่ยังเล็กอยู่เลย
เราไม่มีเวลาค่ะที่
ยังไม่ตัดนะคะเนี่ย โอ้ยนั่น มือไปโดนลูกมันแหละอุ้ย โอ้โหเสียดายไหมหัว หลุดเลย นี่จ้ะ อะไรนะกวางมันมาเตะแล้วมั้งเนี่ยกินได้อยู่นะจ๊ะนี่ ใส่กวางก็เตะไว้ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดอ่ะ ฉันได้ไอตัวท่ามันชอบกินจ้ะ นี่อร่อย แต่มันอร่อยมันก็เลยชอบดูดิ กวางเขามาเล่นเตะแบบ นั่นมาเลยอ่ะ มันอร่อยเด้ล่ะ อร่อยกับผึ้ง ผึ้งหวานอีก อืม ตัดไปแล้ว อืม มีคนเขามาตัดเลย มันไม่เอาแล้วมันจะตัดทำไมเนี่ย อืม อืมหมดเลย แต่มันก็ไม่ได้แล้วล่ะ ก็ยังแข็งอยู่นะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กวางมันก็เล่นเนาะ ได้ดอกนี้ดอกเดียว
สวย
น่ะข้างหน้านั่นน่ะ
นี่นี่
ใช่ไหมซ้ายมือเนี่ย น้องตีเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปซี่ยาวไปนะคะ
มับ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 โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินค่ะ
ตายหรอกค่ะ
จ้ะ เจอแล้วดอกแรกของคลิปนี้นะคะ นี่จ้ะ มันไม่สวยแต่มันอร่อยนะคะเนี่ยอร่อยค่ะ เขาไม่สวยแต่เขาอร่อยนะคะ นี่ น้องตี สนุก มาได้เห็ดเนาะ ก็สนุก ยังดูดีๆบางทีมันหมกอยู่จ้ะ ใส่ไม่ดี ไม่เอาก็ไว้ให้คนอื่นเขา อืม ค่อยมาเก็บ อันนี้ก่อน ฝรั่งอะไรมันทำเนี่ย ได้ปะเนาะ ไม่ได้ อันนี้ได้นะจ้า นี่ นี่ สวยๆไว้ให้เราเหมือนกันนี่ โอ้โห ดูอะไรนี่จ้า โอ้โหนี่ อือหือ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ อู้นั่นอีกดอกนึง โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า อือหือ อย่างสวยเลย นี่จ้ะ นี่เจ้าเลยค่ะ เจ้าจอดเลย นี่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  เจ้าจอดเลยหูดูดอกสิ นี่ อือหือนี่ค่ะ ขอบคุณเจ้าจอดเลย โอ้โหนี่จ้ะ เจออีกแล้วโอ้ยนี่ อยู่ด้วยกัน คุณเจ้าจอดเนี่ยค่ะ นี่ดอกนะจ๊ะ นี่ อีกดอกหนึ่งนะคะ ลืมมาเสียงเบาทุกที นี่ มาเจอกันอีกแล้วจ้าน้องน้องตีเจอแล้ว วันนี้สามสาวนะคะ มากันสามสาวจ้ะ จ้ะ มาสามสาวกับเพื่อนสาวอีกคนนึงนะคะ
ฝนตกเมื่อวานแรง
เนี่ยน้องตี น้องตี
สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดก็จ้า
เก็บเห็ด เขาไม่มองเราเราก็บังคับเขาอีกนะ เจอแล้วจ้า แก่แล้วมั้งนี่ แก่หรือยังคะ โอ้ไม่ได้แล้วจ้ะ ดอกนี้เอาจ้ะ เขารุ่นออกรุ่นแรกไง โอ้นี่ก็ไม่ได้ได้แต่หัวนะคะ เอาหัวไป
พี่พรเจอแล้วจ้ะ เราก็เดินไปแล้ว
ตัวเองเก็บแล้วถ่าย ตัวเองเอาไหมเนี่ย เอาก็เอาเก็บ มันมันอันนี้รุ่นแรกเนี่ย ที่มันขึ้นมาเนี่ย
เออใช่ค่อยๆออกเนาะ อ๋อ
ให้ภาษาเก็บ
อืมสวยโอ๊ยสวย
ตัวนี้จะสวยตัวเอง ตัวนะ ฮะ
ได้ไหมเนี่ย
ได้
อ๋อได้ได้คนแข็งอยู่ ตัวท่าก็เกาะด้วย
อืม
แบ่งกันกินนะ
เราก็ตัวเองกระซิบแล้วก็เอ๊ะอะไรวะ
ตัวตัวเองเดี๋ยวนี้เรายังไอ้นี่นะพอเมื่อก่อนเราเห็นตัวท่าเกาะเล็กๆนี่เราไม่เอาเลย
ใช่ไหม
เรากลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว กลัวไม่ได้เห็ด
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว มันยังไม่ออกเยอะเลยเออไปมา
ไม่ได้ไม่ได้ ออก
แต่แต่ไปเออจบคลิปก่อน นี่จ้ะ ยังไม่ได้ตัดขานะจ๊ะนี่ เอ้ยขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเอ้ยเลยจ้าคลิปมันจะยาวไปจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหนึ่งจ้ะ